พังดานปีนี้ฝนเทลงมาเยอะมากๆ น้ำก็เอ่อล้นจากคลองห้วยแยนนะคะ เข้ามาท่วมป่ายางข้างบ้านของเรากันอีกแล้ว วันนี้ครอบครัวบ้านทุ่งก็ชวนเด็กมาช่วยดูปลานะคะ ที่เราลอยกาดเอาไว้
นี่ นะ
ดูสิว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง
โอ้ติดแล้ว
ได้สักกี่ตัวค่ะ
อ่า ไปต่อ ไปกันต่อไปหลจับเดี๋ยวแล้วเหรอ อ่า <laughs> ไป ตัวนี้ตัวมั้ง โอ้ยนี่เดียวแล้วพี่ตัวนึง ปลาขี้ก้มมันนี่ นี่เดียวแล้วนี่ เจ๋ง นี่นี่สองตัว เจ๋งเจ๋ง
นอกจากเราจะได้ปลาไว้ทำกับข้าวกินกันร้อยๆในยามน้ำท่วมทุ่งแบบนี้แล้วนะคะ เด็กก็ยังสนุกกับการได้ช่วยพ่อของเขานะคะ มาแกะปลาจากกัดนะคะ รอบนี้เราก็ได้ปลาเยอะมากๆเลย
โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ยปลาปลาปลาเนื้ออ่อน ไข่
ในช่วงที่ฝนตกนะคะ แล้วก็น้ำท่วมแบบนี้ ชาวบ้านทุกคนก็จะรู้ว่าเราจะหาอาหารมาทำกับข้าวให้ครอบครัวเรากินได้อย่างไรบ้างนะคะ
สวย